ใช่ก็คือแกล้งเป็นแฟนกับแฟนคลับถามมาทีตัวผมจะเรียกทุกคนว่าตะเรงตะเรงตะเร
ครับ เฮ้ยผมรู้เพลงละ
งเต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 งเพลงอะไร
ผมรู้เพลงละ
ฮะ
ให้นับ5 วิเลยไหม1 2 3มันก็พร้อมนะ
อ่ะ อ่ะ
1 2 3เธอไปไม่ลาซ้ำๆไม่ทันได้จำใจ
เตรียมใจ จากวันนี้ จะมีเรา และนาย จดจำไว้ จบแล้ว
วัน
หนึ่ง สอง
วอนให้ดาวช่วยบอกฉันที
สาม เพลงอะไร
ว่า
แต่งเองก็เลย
เฮ้ยมันมี
เหมือนหยินเมื่อวานเลย
ใช่เหรอ เพลงอะไรวะ
อะไร
เพลงอะไรเพลงอะไร
เมื่อวานมันก็แต่งเอง
ที่เพลงอะไร
วอนใจ
วอนขอดาวก็ได้
วอนให้เธอ เดินจากฉันไป
เฮ้ย
ลืมไว้ถึงลอย
มันไม่ได้ขึ้นมาบอล
ฮะเอ้าไม่ขึ้นมาวอนให้นั่นนับใหม่ดิ
เพลงนี้ไม่ได้ขึ้นมาบอล
มีวอนขอดาวก็ได้
ไม่ ทุกคนว่าอันนี้มันเป็นการทุจริตไหม
ไม่ใช่
คือมันมีคนประเภทนี้เยอะมากแบบผมเล่นเพลงต่อเพลงมันจะมีพวกที่แบบแต่งเพลงขึ้นเลย
วอนขอ
อัพไปแล้ว
ให้เธอกลับมา วอนขอให้เธอกลับมา
อันนี้แต่งเองป่ะเนี่ย
ไม่
อ๋อ
หาฉันทำไม
เพลงอะไรวะ
ไม่รู้อะ
ทำยังไง ก็ไม่มีทาง
ว่าไม่ใช่ละ
เธอ นั้นอยู่ไกล สายตาที่ว่างเปล่า
จริงไหมเนี่ยมีจริงป่ะวะ
ปวดร้าวใจ
มันมีจริงไหมเนี่ย
เธอจะทนไหม และจะขอ วอนให้เธอ มามองฉัน สักที ตรงนี้มีฉันคอยอยู่กับเธอในวันนั้นจนวันนี้ฉันยังอยู่ตรงนี้ฉันเลยอยากจะวอน ให้เธอ หันมองฉัน
โอ้คอร์ดที่รู้เลยว่า เป็นแบบ กลุ่มคอร์ดที่ร้องเพลงอะไรกันได้
มีทุกคนอ่ะถามดูมีเปล่า
ใช่เหรอ พี่วอจะรู้ไหมเนี่ยว่าต้องให้บิ๊กบูมไงบิ๊กบูมร้องต่อแล้วลงอะไรนะ <laughs> ลงอะไรนะ
ที
เฮ้ย แต่งใหม่ให้มันลงฮอนฮุก
อ่ะ ได้ เอ๊ะแล้วมันก็จะเป็นฮักกันจะได้ไหม
เฮ้ย
เอาถอสันฐานก่อนถอัฐาน
ต วคำหาเลยวะ
ถ
อะไรก็ได้ที่แบบพิมพ์
อฐานถอฐาน
ฐาน ฐานเนี่ยก็มีคำว่าฐานนั่นแหละ
ฐานนะ
เศรษฐี
มาตรฐานมา
ถี
เศรษฐีอะ
เศรษฐี
ได้
ขึ้นวอลแหวนแล้วลงถอฐาน เพลงอะไรก็ได้แต่งใช่ไหม
โอ้ยตรงนี้เลย เอาคอร์ดเอาทางคอร์ดอะไรเดี๋ยว
ทุกคน เรารู้กันนะ ทางคอร์ดอะ
เธอ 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 มาจากฉันไปในวันนี้เพราะฉันไม่มีสตางค์ใช่ไหม เธอเลยจากฉันไป ฉัน
ยังไม่จบอีกเหรอ
อยากจะขอ ทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ฉันได้เป็น เศรษ
เศรษฐี จบไปครับกับหนึ่งเพลงที่เพลงว่า
อยากเป็นเศรษฐี
อยากเป็นเศรษฐีครับผมโดยที่เดี๋ยวไอ้บิ๊กบูมกับบูมเนี่ยไม่รู้ว่าใครจะต้องขึ้นก่อนแต่ว่าต้องโดนถอฐานแน่นอน ครับผมแล้วก็โอ้ยช่วยไม่ได้จริงๆค
ช่วยไม่ได้จริงดิมันมีเพืลงในหัวเป็นล้านเพลง
อมัน เป็นเกมอ่ะมันก็ต้องทำแล้วมันว่าผมก็ช่วยไม่ได้จริงทุกคนคือมันขึ้นวอลแหวนลงถอฐานมันก็ตามกติกาที่เขาให้มาแต่ว่า
ใช่
มันก็ผมก็ช่วยสงสารน้องนะแต่ว่าก็ให้มันหาเอาแล้วกันนะครับผม <laughs> แต่เดี๋ยวต้องมีคนไปแท็กมันแล้วมันก็จะเตรียมตัวมาแล้วว่าถอฐานอะไรมันก็เตรียมไปเป็นเพลงอะไรขึ้นมาแล้ว
เตรียมไปเลย ต่อทาน